นาวาร่าแพ็คคู่วันนี้น้องเอิญจัดให้จ้า สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องเอิญเอิญนะจ๊ะ วันนี้เอานาวาร่ามาให้ชมนะ สีขาวกับสีส้มเป็น NP 300 ตัว E นะคะ เครื่อง 2.5 ปี 18 นะคะ ราคาขายเนาะวันนี้น้องเอิญขายแค่ 390,000 บาทนะคะลดพิเศษไปให้ 5,000 บาทเลย 5 งวดแรกเอาไปผ่อนอยู่ที่ 3,400 หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็ม 6,400 ตลอดสัญญานะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูรถนะคะ เริ่มแต่หน้าห้องเครื่องเลย บอกเลยว่าเดิมๆทั้งคันเลย แล้วก็ด้านบนนะ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์แอร์เดิมจากโรงงานอยู่ เม็ดองเม็ดอาร์คน็อตไม่มีขยับเลย ส่วนคันนี้นะคะก็ต่างกันแค่สีแต่ว่าเดิมๆเหมือนกันทั้งนั้นเลย ไม่มีแบบว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยมีแค่ริ้วรอยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากซื้ออยากจับอยากจองเนาะเบอร์โทรเนี่ยอยู่ใต้คลิปเนาะส่วนช่องทางสีฟ้าเนี่ยจะอยู่ด้านบน กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยตามจอยไม่ต้องมาทำสัญญาถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านได้ด้วยแน่นอนแก้ว